เราสองคนเนี่ยบินตามไปนะ แม่ห้าเด็กเท่าไหร่
7ออกกูนับตัวเองด้วย
แม่เขาบอกเขาไม่มีตังค์
แล้วเขาไงคะ
แต่เขาช้อปปิ้งตลอด
การใช้เงินต้องเป็น
เออ
ใหญ่ เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเรา
อันนี้อร่อยมาก
ดูสิมันมีเม็ดเม็ดเม็ด
อุ้ยมันมีไอติมไม่กินอีกแล้วมึงโอ้ my god
จะเลือกอันไหนเลือกได้เลยนะคะมีหลายชาติค่ะ
รวมหัวกันหลอกฉันแล้วจะเอาฉันขึ้นไปแกง
ยูนิเวอร์อะไรคะแม่
Universal
พอแม่แหง
อุ้ยอย่าถ่ายดาราอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะคะ
อุ้ยตายแล้วโด่งดังมาจากไหนเนี่ยฮะ
ของกูโรงพยาบาลเลยแน่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กูหลอกมึงเหรอ
ๆโอ้ดิมึงตีลังกาตั้งสองรอบ
รอบเดียวไม่เคยพอสำหรับเด็กพวกนี้ มาที่ EP นี้นะคะต่างๆนานานะคะ EP ที่แล้วก็ไปกับลูกสาว EP นี้ก็ไปกับ
ลูกสาว
<laughs> ต่อเนื่องกันเลยนะคะ กลับจากอเมริกาปุ๊บนะคะ มีโอกาสได้บินไปสมุย ขึ้นภาพสมุยตึ๊ดๆๆๆๆไปอยู่สมุยมาประมาณ 4-5 วันนะคะ หาย jet lag ปุ๊บก็ไปสมุย แล้วหลังจากนั้นตอนนี้นะคะ ก็มีอีกหนึ่งทริปนะคะ ใกล้ๆแม่ลูก จริงๆจะมีลูกชายด้วยนะคะ ติดภารกิจค่ะ ก็เลยมาไม่ได้ อยู่กับ daddy ก่อน ทริปนี้ต้องบอกว่าสิงคโปร์สิงกใจเลยค่ะทริปนี้สมาชิกเด็กๆแดงเต็มไปหมดแต่เราสองคนเนี่ยบินตามไปนะ เพราะว่าคนอื่นเขาไปถึงกันแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าคนอื่นเป็นใครบ้าง แต่ก่อนอื่นน้องคนนี้ขออะไรคะ ยังอยู่สนามบินอยู่เลย
สตาร์บัค
สตาร์บัคทำไมอ่ะ
Blackpink
เอาด้วย
Blackpink Frappuccino กับ Strawberry Acai
ยังไงคะ มันต้องลองเหรอคะ ของมันต้องลองใช่ไหม เราเป็นเหยื่อการตลาดอย่างแท้ทรูสั่งเรียบร้อยเอออแล้วเป็นไงคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า เราต้องรีบดูดภายในเร็วที่สุด เพราะว่าเรากำลังจะ
ขึ้นเครื่อง
ใช่ เราไม่สามารถจะดูดภายในเวลาอันรวดเร็วได้ อดไปค่ะ ตามล่าหา
โอ้ยมีแต่เซเลบเดินทาง
โอ๊ย
แล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันน่ะ
โอ้ยตายแล้ว เราเจอแขกรับเชิญท่านแรก
วันนี้เอาวิโตเป็นสาวแล้วไปไหนกัน
ยังไม่ได้นัดหมาย ไปไหนคะลูกบอกสิคะ
ไปสิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์ไปเจอแก๊งป้าโอ
แก๊งพี่โอ
แก๊งพี่โอ
ไปด้วยป่ะ
ไม่ได้ไปหนูไม่รู้ไงหนูก็เลยไปฮ่องกง
อ๋อโอ้ย้ายซ้ายขวาเลยไงคะแขกรับเชิญไม่ได้นัดหมายนะคะ เจอกันตามสนามบินตอนนี้นะคะ เครื่องออกแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ สิงคโปร์สิงกใจ อีน่า นอนหน่อยลูกนอนหน่อย พยายามนอน ได้ยินไหมนั่นน่ะ พยายามนอน
ปีหน้าอยากนอนไม่อยากนอน
แต่แม่นอนก่อนนะ เจอกันค่ะสิงคโปร์สิงคใจ สิงคโปร์สิงคใจถึงแล้ว เช็คอินโรงแรมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเจอสมาชิกค่ะ ทุกคนบอกว่าแฟนๆต่างๆนานาอยากรอทริปของมามีกับบรู๊คลินบ้างได้ไหม
ได้
ได้ เดี๋ยวดูว่าทริปของบรู๊คลินจะเป็นอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้งคณะนี้เรามีกันกี่คนคะพี่เมย์
4 คนค่ะ
นับไหมว่าเด็กกี่คนแม่กี่คน แม่5เด็กเท่าไหร่ ภูเผา
6 7 8
8เหรอ
8ดิ 7ออกกูนับตัวเองด้วย
สารตะแล้วนั้นทั้งหมดคือแม่ 5
ผ่านใช่ค่ะ แม่ห้าโอ้ยไม่ใช่
เด็ก
แม่มีลูกสองคนเดียว วันนี้ที่วันลูกสองมา
อ๋อ
อันนี้วันนี้มาหนึ่ง
มาอันนี้มา 1 โอเคสนุกสนานเนาะ
สนุกมากค่ะดูจากหน้าเทิง
บันเทิงมากเลยอ่ะ นี่ลินถ่ายเก้าอี้นะหน่อยสิลูก
ได้ค่ะ
นี้
เก้าอี้นะนานาคืออันนี้คืออะไร
พี่เบียร์นะ
อันนี้คือเป็นเก้าอี้พิเศษต้องสวยจริงได้นั่งที่ Time Lab กันนะคะในของบีน่าคะ
อันสีดำ
โอ้สีดำเลยเหรอลูกเพราะหนูอยากโดดเด่นใช่ไหม
ใช่
นี่ค่ะนี่ค่ะของคุณปณิตา
ธงชาติไทยหรือว่า
อ๋อเขาเอาขึ้นนิดเดียวเองแสดงว่าไม่เก๋
นี่ไงมันกลับมาอีกแล้วเห็นเปล่า
ไหนวะ
ของหนูอ่ะ
ไหนของพี่นาสีดำๆนู่นไงขอบนู่นไง
พี่เมย์บอกให้กูตั้งกล้องว่าข้างในจะสวยมากนี่ กูเชื่อพี่เมย์ พี่เมย์บอกกูต้องตั้งกล้องไว้ โอเคโอเคนี่กูตื่นเต้นแล้วเนี่ย อ่ะพี่เมย์ขายไว้เยอะ
เห็นไหมล่ะ โอ้เลยเห็นไหมล่ะ
อุ้ยจริงด้วย
เอาว้าวไหมล่ะ
เอ
เอาจริงเว้ยเอาเฮ้ยว้าวจริงเฮ้ยต้องเตรียมกล้องเราจะถ่ายกันยังไงดีคิดก่อนสวยๆเดี๋ยวก่อนสวย
อ โอ้
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
มาก
นี่เร็ว super shy เร็ว super shy
เฮ้ยสวยจริงสวยมาก
เต้นเลยเต้นเลย
หยุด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 
หยุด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 กลับมากลับมา
หยุด
หยุดหยุด
ถ่ายรูปก่อนไหมหรือไง
อ่ะ super shy super shy
เดินมาข้างหน้าหน่อยเดินมาข้างหน้าหน่อยเพื่อจะแสงมันไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวมาข้างหน้าหน่อยอ่ะมายุไป 1 2 3ไป อันนั้นมายูเขาเป็นตัวนำข้างหลังเต้นอยู่มายู
ไม่อยู่เขาไม่รู้อะ ตลกดีตลกดีตลกดี เดี๋ยวก่อนเอามาอยู่
ออกจาก Time Lab นะคะตรงมาที่นี่เลยค่ะ โบบ้ามายูทานไหมคะ คนไหนทานคะคนนี้ค่ะสองคนนี้ค่ะบีน่ากับนิลินค่ะ คนนี้ไม่ทาน <laughs> เต็มจอเลยพี่ยู หวานกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณ
25ค่ะ
25คุณล่ะคะ
25ค่ะ
ของน้าเอา0เพราะน้าแก่แล้ว โอเคไหมคะหมามีเอา0
Yes.
ตอนนี้นะคะมีเด็กอยู่กับฉันประมาณ4คน เจอแม่อีก1คนข้างหลังแล้วไปดูว่าแม่ที่เหลือเขาอยู่ที่ไหนกันนะคะช้อปปิ้งนี่เองค่ะ ไหน
ของพี่เมย์ทั้งสองอันเลย
เนี่ย นิลินจัดการเลยค่ะ
ค่ะลูก แม่เขาบอกเขาไม่มีตังค์
แล้วเขาไงคะ
แต่เขาช้อปปิ้งตลอด
ดูดิดูทำเป็นถือดูทำเป็นถือแบบดูทำเป็นถือให้ห่างกายไม่ใช่ของพี่เมย์เลยของมึงอะ
เราอะห้ามพูดคำว่าไม่มีตังค์เรารู้จักใช้ งั้นดีกว่า
เอาใหม่พูดใหม่สิหนิง
ได้สีอะไรอ่ะไหนดูหน่อยดิ
ยังไม่สะดวกใช้
ยังไงคะกิฟซิลีน3 อัน 100
เนี่ย3 อัน 100
เนี่ยค่ะ
อันนี้ฟรีนะ อันนี้ได้ฟรีนะขโมยเพื่อนมา
เอาละค่ะมันก็จะคุ้มค่ากว่าเนาะ
ค่าใช้เงินต้องเป็น มีเพื่อนไว้ทำไมมีเพื่อนให้ขโมย
ทำพังก็ไม่เป็นไร
ทำพังก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เงินเรา
แล้วถ้าทำหายอ่ะ
แล้วถ้าทำหายก็ยิ่งไม่ใช่เงินเราใหญ่
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ก็ช่างมันเนาะ
ช่างมัน
หาเพื่อนต้องหาเพื่อนดีๆอย่างนี้นะคะ ไปไหนคะเด็กๆพร้อมไหมคะ สองบอยต้องตามมาด้วยนะคะ อ่ะอย่างน้อยมีไอติมไปลูกไป มาอยู่ได้แล้ว ไหนลองสิ เอจามิ อร่อยไหมลูก
อะไรคะ
บ้านนี้เป็นไงคะอร่อยไหมคะ อันนี้อร่อยมาก
ดูสิมันมีเม็ดเม็ด
เป็นไงคะสาวๆหนูรสอะไรนะ
คุกกี้โดค่ะ
หนูอะ
M&M คุกกี้โดค่ะ
ของพี่เบียร์
ห้องนี้น่ารักมาก
แล้วทำไมหนิงไปก่อนคนอื่นนะ
หนิงไป survey มาให้รู้ว่ามันทำยังไงไปดูดิ
ยังไงคะน้องมันมีไอติมไม่กินอีกแล้วมึงโอ้ my god พี่น่ายูจะกินไอติมอีกแล้วเหรอ
จะเลือกอันไหนเลือกได้เลยนะคะมีหลายชาติค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่าเราพูดถึงอะไรเราพูดถึงกล้วยด้านหลัง นี่ค่ะ กล้วยด้านหลังนี้ค่ะ ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆทุกคนต้องจำว่ารองเท้าตัวเองอยู่ไหนนะคะ
ต้องมีใครเท้าเหม็นน่ะ มันได้กลิ่นเหม็นเท้าอ่ะ
ภาพก่อนแล้วกันว่าทุกคนถอดรองเท้าหมด หันเลยค่ะหันเลยค่ะโอ้โห ผมเช้านี้หันด้านโน้นหันด้านโน้น นี่ฝีมือคุณแม่หนิงก็อยากจะสู้เนี่ยหนิงอะอยากจะสู้นานาแหม นานาน่าจะถักสวยกว่าแม่ เดี๋ยวดูซิดูผลงานพร้อมไหมคะคุณแม่ อุ้ยมายูพร้อมมากดูผมมายูหน่อยค่ะนานาซาลอนนะคะเนี่ย นิลินขอดูดิมามีทำสวยไหมหัน นี่ไงนี่ลินตาถึงนี่ลินตาถึงมากใช่ใช่
ให้นานาทำได้ไหมแม่บอกนานาเขาต้อง
แต่สรุปคือ
ก็มันก็โอเคค่ะ
ใน
ถ้าแม่หนูถึงแม่หนิงก็ขึ้นโอเคป่ะ
แม่แต่คือ
ว่ากันด้วยเรื่องเครื่องเล่น
แม่โอเล่นด้วยมัมมี่
อ่ะ
แต่คือมัมมี่มันไม่เร็วอะมันช้าแบบมัน
มันแค่1 นาที
เดี๋ยวพวกแกฉันรู้เลยว่าวางแผนหลอกฉันไว้แล้ว ตอนที่ฉันขึ้นไปข้างบนรวมหัวกันหลอกฉันแล้วจะเอาฉันขึ้นไปแกง
มันไม่ได้อยู่ข้างบนเลย มันอยู่ข้างใน
มันอยู่ข้างในตึกแล้วมันก็ช้า
แหมส่งซิ
บีน่าเคยขึ้นมันแค่1 นาทีมันจะไปแค่
แล้วทำไม
สุดแล้วก็กลับมา
แล้วทำไมต้องนี่คือส่งซิกอะไรอ่ะ
มาแล้วนะคะ Universal Studio ที่สิงคโปร์ค่ะวันนี้ Universal อะไรคะแม่
Universal
พอแม่แฮงแล้วก็มาถึงนะคะ ที่แน่ ๆ ลูกโลกแห่งมวลมหาชน นี่ก็หนึ่งในมหาชนค่ะ
อุ้ยอย่าถ่ายดาราอย่างนี้นะคะ ไม่ได้นะคะ
อุ้ยตายแล้วโด่งดังมาจากไหนเนี่ยฮะ อยากจะยีหัวมึง
อย่าถ่ายนะคะดูคนดูจำได้
เอามามือปิดหน้าอย่างนี้มือปิดหน้า มาค่ะ เด็กๆ ภาพหมู่ภาพหมู่เป็นพิธีค่ะลูก
เฮ้ยแม่แม่เข้าไปด้วยเลยแล้ว อย่าเพิ่งถ่ายรูปโลกเข้าไปกัน
ตอนนี้นะคะ
ค่ะทำไมคะ
เรากำลังเข้าไปแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
หลังจากที่รอประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่ต้องการกาแฟค่ะ ไปค่ะ พิธีกรรับกล้องไปเลยค่ะ
Let's go buy stuff first. แล้วก็อันนี้คือแม่แม่นะคะ
กล้องแบบนี้โอ้โห คนดูเวียนหัว นี่ค่ะ นิลินอยากจะให้ป้าขึ้นอันนี้ I can do it คนแก่ๆจะทำไม่ได้ เนี่ยสองคนนี้ทำไม่ได้
แต่แม่ไม่ได้นะ
แต่ว่านานานาได้ลูก
เพราะนานานาเป็น teenager
ใช่ I เป็น teenager I can do that for sure มามีหนูไม่ได้แน่นอนมามีหนูต้องใช้ยาดมประมาณ2โหล ไปกับกูไหมมึง เนี่ยข้างหลังอะไปไหม
นาบอกว่าแม่ต้องใช้ยาดมประมาณ2โหล
ไม่ได้เลยมึงส่งกูโรงพยาบาลเลยแน่
<laughs> มึงรอรับตอนกูลงแล้วกัน
ๆเออกูรอรับ
ยังไงคะยังไง อันนี้ไปแบบน้องเหน่งน้องแกะมาก
Time to celebrate! We have saved the orphanage!
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นิงคะน้องเหน่งน้องแกะกูหลอกมึงเหรอ
โอ้ดิมึงตีลังกาตั้งสองรอบ
แต่มึงผ่านมาได้นะแจงมึงเล่นได้แล้ว
ทำไมเกียต้องหลอกเพื่อนอะไม่
ทำไมอะ
โอ้หลอกทำไมวะ
บอกว่านั่งตุ๊กตุ๊ก
บอกว่านั่งตุกตุก
เดี๋ยวนิดเดียวแต่ว่าสนุกมาก
เห็นไหมน้องเผายังบอกเลย สภาพหลังจาก Big Ride นะคะ มาแบบ roller coaster มาเพียบเลย เล่นอย่างเหนื่อย แล้วตอนนี้กำลังจะไปอีก ride หนึ่งนะคะ
เราจะไปไหนอ่ะ
เราจะไปเทรคสภาพตอนนี้บ้านนี้เป็นยังไงคะอาการ
หิวแล้วค่ะ ไม่ไหวละ 2-2
ตอนนี้อยากได้นักเก็ตแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ สภาพบ้านนี้เป็นไงคะลูกสาวไหวไหมคะ
Together ได้ปะ
ไปโอเคมาป่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ รอบนี้เรามาเนี่ย อะไรนะคะมายูหนูอยากบ้างพี่ปีน่าไปบอกพี่ปีน่าเลย พี่ปีน่าน้องมายูจะนั่งด้วยนะคะ โอเคมายูมาเลยค่ะ
รอบสองมีหน้านั่งกันนี้
เล่นสองรอบอีกแล้วเหรอ
ได้ไหมคะ
ทำตาปิ๊บๆก่อน ทำตาปิ๊บๆก่อน <laughs> รอบเดียวไม่เคยพอสำหรับเด็กพวกนี้ ขณะนี้นะคะ6โมงกว่าแล้วค่ะ เรามากันตั้งแต่เช้านะคะ วันนี้ก็หมดไป1วันกับ Universal แล้วก็คงจะ bye bye สำหรับ EP นี้ bye bye EP นี้ก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งด้วย
bye ถูกต้อง bye